สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพวกผมอีกเช่นเคยกับ
คู่หูทนายป่วยผม
อ่า
ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยใช้พรบยาเสพติดให้โทษมา
ครับผม
แล้วทีนี้อยากทราบว่า ถ้าผู้ต้องหาหรือจำเลยที่ถูกจับและศาลมีคำพิพากษาตามพรบยาเสพติดให้โทษเนี่ยซึ่งมันมีโทษที่สูงกว่าตามกฎหมายยาเสพติดที่ออกขึ้นมาใหม่เนี่ยแบบนี้จะทำยังไงครับเท่ากับเขาต้องติดคุก เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่าครับน้องไอ
ก็คือในกรณีที่กฎหมาย เก่านะครับดูถูกกฎหมายใหม่เนี่ยออกมาแล้วกฎหมายใหม่เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นคุณก็คือโทษเนี่ยน้อยกว่ากฎหมายเก่า
อืม
บางคนนะครับที่โดนอยู่ในระหว่างดำเนินคดีจำเลยอยู่ในระหว่างดำเนินคดีนะครับขอให้ศาลเนี่ยอ่านคำพิพากษาหลังที่กฎหมายประกาศเพราะท่านจะได้รับคุณก็คือโทษอาจจะน้อยกว่ากฎหมายเก่าฉบับเก่าที่ใช้นะครับผมทีนี้นะครับสำหรับ
อืม
พวกนักโทษ
อืม
ที่โดนคดี ถึงคดีถึงที่สุดแล้วต้องยื่นคำร้องขอให้ศาลกำหนดโทษใหม่นะครับตามกฎหมายใหม่ทีนี้นะครับการยื่นขอนะครับโดยหลักเนี่ยเราต้องมีพฤติการที่ชัดเจนว่าเราเนี่ยไม่ได้โดนล่อซื้อก็คือแบบดูแล้วคดีไม่ร้ายแรงเอาง่ายๆยาน้อยไม่ได้โดนล่อซื้อแบบนี้นะครับโอกาสที่ศาลจะกำหนดโทษให้ใหม่เนี่ยก็คือสูงมากก็คือจะได้รับโทษเนี่ยน้อยคือผมเนี่ยจะเคยที่ใช้โดยตรงนะครับก็คือเคสนี้นะครับเป็นเคสของ
อืม อืม
ผมเนี่ยเป็นทนายขอแรง
อืม
พอเป็นทนายขอแรงนะครับทีนี้เนี่ย ระหว่างนั้นมันอยู่ในระหว่างที่คาบเกี่ยว ที่จะใช้กฎหมายใหม่ก็คือจำเลยเนี่ยทำผิดเนี่ยตอนใช้กฎหมายเก่านี่แหละแต่โดนจับแล้วอยู่ในเรือนจำเนี่ยในระหว่างดำเนินคดีกฎหมายใหม่กำลังจะประกาศ
อืม อืม
ผมก็เลยขออนุญาตนะครับจำเลยรับสารภาพนะครับว่าเป็นยาเสพติดของเขาแต่ผมก็เพื่อช่วยจำเลยเรา
อืม
ไม่ได้ช่วยเพื่อไม่ให้ผิดเลยนะครับก็แค่ช่วยแบบเหมือนกับว่าให้ได้รับโทษน้อยสถานเบาเพราะเขาสำนึกในการกระทำความผิดก็เลยขออนุญาตศาลว่าขอให้เลื่อนการอ่านคำพิพากษาเนี่ยหลังที่กฎหมาย
อืม
กฎหมายใหม่เนี่ยประกาศใช้ได้ไหม
อืม
เพื่อจะได้โทษที่น้อยนะครับผม
หรือในกรณีที่ว่าจำเลยคิดว่าการที่ศาลพิพากษาตามกฎหมายเก่าเนี่ยมันมีโทษหนักกว่ากฎหมายที่ออกมาใหม่เนี่ยเราก็ต้องยื่นคำร้องเพื่อให้ศาลกำหนดโทษให้ใหม่ได้
อืม
ยังไงเราต้องศึกษาให้ญาติยื่นคำร้องหรือจะให้ทนายความเนี่ยช่วยดูหลักกฎหมายว่าได้รับโทษน้อยกว่ากฎหมายใหม่หรือไม่ก็ยื่นคำร้องเพื่อให้ศาลกำหนดโทษให้ใหม่ได้ครับผมมันเป็นประโยชน์กับตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยที่อยู่ในเรือนจำ
อ่า ลองคิดดูนะครับถ้ากฎหมายใหม่เนี่ยใช้แล้วโทษน้อยไปอีกไม่กี่เดือนสมมุติมีอภัยโทษอีกมันก็ได้ลดลงอีกอย่างน้อยๆก็ได้กลับมาสู่สังคมแต่การกลับมาสู่สังคมก็ขอให้
อืม
ใช้ชีวิตประพฤติตนเป็นพลเมืองดีแล้วกันนะครับ
อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ยาเสพติดอีก
เห็นเป็นประโยชน์
อย่าลืมฝากกดไลค์
กดแชร์ให้กับพวกเรา
Subscribe คู่ทนายป่วยด้วยครับ
สวัสดี
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ